สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ 21 เรื่องราวเกี่ยวกับโดราเอมอนนะครับที่บางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมก็เลยมานำเสนอนะครับสำหรับ 21 เรื่องราวนะครับที่ทุกท่านเนี่ยก็น่าจะควรรู้ไว้นะครับโอเคไม่เสียเวลางั้นเรานะครับไปเริ่มดูกันก่อนเลย เริ่มที่เรื่องที่ 1 โดราเอมอนถูกซื้อมาด้วยความผิดพลาด โดยโดราเอมอนเป็นหุ่นยนต์พี่เลี้ยงของโนบิเซวาชินะครับซึ่งโนบิเซวาชิเนี่ยเป็นเหลนของเหลนของโนบิตะอีกทีหนึ่งแต่รู้หรือไม่ก่อนที่โดราเอมอนจะถูกซื้อมาอยู่ในตระกูลของโนบิเขาไม่ได้ถูกซื้อมาด้วยความตั้งใจ แต่เป็นโนบิเซวาชินะครับในสมัยที่เขาเนี่ยยังเป็นเด็กทารกดันนะครับไปกดปุ่มเลือกซื้อโดราเอมอนนะครับเอาง่ายๆเลยนะก็คือโดราเอมอนเนี่ยถูกซื้อผิดมานั่นแหละครับจึงทำให้นะครับโดราเอมอนจึงเป็นพี่เลี้ยงของโนบิเซวาชินะครับจนภายหลังก็ถูกส่งมาในอดีตเพื่อดูแลโนบิตะโดยเฉพาะเลย เรื่องที่ 2ทำไมโดราเอมอนถึงถูกส่งมาช่วยโนบิตะผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนคงคุ้นเคยกับการที่เห็นโนบิตะเนี่ยจะต้องคู่กับชิซุกะและทั้งสองคนในอนาคตจะต้องแต่งงานกัน แต่ในความจริงแล้วโลกอนาคตก่อนที่มีโดราเอมอนมาช่วยโนบิตะจะต้องแต่งงานกับใจโกะน้องสาวแสนอ้วนตูตาของใจแอนใช่แล้วครับทุกคนฟังไม่ผิดอย่างแน่นอนโนบิตะเขาจะต้องแต่งงานกับใจโกะน้องสาวของใจแอนจริงๆนั่นแหละครับซึ่งต่อมาในอนาคตเหลนของเหลนของโนบิตะนะครับที่ชื่อว่าโนบิเซวาชินะครับได้ประสบปัญหาทางด้านการเงินนะครับเพราะว่ามันเป็นผลกระทบนะครับจากโนบิตะล้วนๆเลย จึงทำให้เซวาชินะครับจึงส่งโดราเอมอนมาเพื่อแก้ไขอดีตนะครับเพื่อให้ตระกูลของตนเองเนี่ยไม่ยากจนนะครับแล้วก็ข้นแค้นแบบนี้ จึงทำให้เกิดตำนานนะครับการที่เห็นโดราเอมอนเนี่ยได้มาอาศัยอยู่กับโนบิตะในโลกอดีตนั่นเอง เรื่องที่ 3 โดราเอมอนมีน้องสาวชื่อโดเรมี่โดเรมี่น้องสาวของโดราเอมอน โดยเธอเกิดหลังจากโดเรมอนได้เกิดมาประมาณ 2 ปี ซึ่งโดราเอมี่นะครับปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในปี 1973 ซึ่งนิสัยและลักษณะของโดเรมี่เนี่ยจะแตกต่างจากโดเรมอนพี่ชายของเขาเนี่ยอย่างสิ้นเชิงเลย เรื่องที่ 4 สาเหตุที่โดราเอมอนแตกต่างจากโดราเอมี่น้องสาวของเขา หลายต่อหลายคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมโดราเอมี่ดู perfect ซะเหลือเกิน ซึ่งมันจะแตกต่างจากโดราเอมอนเป็นอย่างมาก แน่นอนแหละครับว่ามันมีคำตอบนะครับในการผลิตโดราเอมี่กับโดราเอมอนเลยเนี่ยจะมีการผลิตนะครับโดยใช้น้ำมันตัวเดียวกัน แต่น้ำมันตัวนี้นะครับเป็นน้ำมันที่เสียแล้ว โดยน้ำมันนะครับที่ใช้ในการผลิตโดราเอมอนกับโดราเอมี่เนี่ยเป็นน้ำมันที่เสียใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเวลาน้ำมันที่เสียมันจะลอยตัวขึ้นไปด้านบนนะครับโดราเอมอนเกิดก่อนจึงทำให้น้ำมันนะครับที่มันเสียเนี่ยก็ลงไปตัวโดราเอมอนหมดเลย ส่วนโดราเอมี่นะครับก็จะเป็นน้ำมันที่ดีนะครับเพราะว่าของเสียเนี่ยได้ลงไปในตัวของโดราเอมอนหมดแล้ว เรื่องที่ 5ทำไมโดราเอมอนถึงไม่มีหู ไม่ใช่ว่าโดราเอมอนนะครับที่เขาไม่มีหูเนี่ยเพราะว่าผู้ผลิตเนี่ยลืมใส่หูให้กับโดราเอมอนนะครับมันไม่ใช่ความผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นเลย แต่สาเหตุที่โดราเอมอนไม่มีหูนะครับเนื่องจากว่าวันหนึ่งเขานอนกลางวันอยู่นะครับดันมีหนูนะครับมาแทะหูของโดราเอมอนนะครับจนแหว่งหมดเลย แน่นอนแหละครับว่าจึงทำให้นะครับโดราเอมอนไม่มีหูนะครับเหมือนหุ่นยนต์ชาวบ้านชาวช่องคนอื่นเขาจึงทำให้โดราเอมอนกลายเป็นตัวแปลกประหลาดไปนะครับในบรรดาหุ่นยนต์ต่างๆเลย เรื่องที่ 6ทำไมโดราเอมอนถึงต้องตัวสีฟ้า หลายต่อหลายคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมโดราเอมอนถึงต้องตัวสีฟ้าทั้งที่โดเรมี่เนี่ยน้องสาวของเขาตัวสีเหลือง มันก็ควรจะตัวสีเหลืองเหมือนน้องสาวใช่หรือเปล่า ใช่ครับจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้นะครับโดราเอมอนเนี่ยตัวสีเหลืองอ๋อยเลยนั่นแหละครับแต่ว่าเนื่องจากการที่เขาเนี่ยหูหายไปนะครับจากการที่โดนหนูแทะเลยเนี่ยจึงทำให้เขาร้องไห้เสียใจอย่างมากเลย และโดราเอมอนนะครับดันไปดื่มน้ำยาผิดนะครับไปดื่มน้ำยานะครับที่เพิ่มความเศร้าให้กับเขา จนตัวของเขานะครับซีดนะครับและกลายเป็นสีฟ้าอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับ เรื่องที่ 7 โดราเอมอนเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ โดยเป็นช่วงเวลาที่ผู้ที่วาดการ์ตูนโดราเอมอนนะครับเขาเร่งรีบมากๆในการจะสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมา ซึ่งแน่นอนแหละว่ามันเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับที่เขาจะส่งต้นฉบับ แต่ทันใดนั้นเองนะครับเขาดันไปเห็นนะครับตุ๊กตาลูกสาวของเขานะครับซึ่งมันเป็นตุ๊กตาแมวล้มลุกนะครับจึงทำให้นะครับเขาก็เลย create ตัวละครมา จนกลายเป็นโดราเอมอนนะครับอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นแหละครับ เรื่องที่ 8 โดราเอมอนคือการ์ตูนยอดนิยมตลอดกาล จากการเปิดโหวตตัวละครยอดนิยม 100 ตัวในปี 2002 นะครับ ปรากฏว่านะครับโดราเอมอนนะครับได้เป็นอันดับ 1 ไปเลยนะครับ อันดับ 2 ก็คือโกคูจากดราก้อนบอลนะครับ แน่นอนแหละว่าโกคูมันดังแล้วใช่ไหมครับ แต่ยังไม่สามารถสู้โดราเอมอนได้นะครับ จึงทำให้นะครับโดราเอมอนจึงเป็นการ์ตูนอันดับ1นะครับครองใจนะครับคนญี่ปุ่นเป็นอย่างมากจริงๆ อันดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าคุณจะไปไหนมาไหนนะครับคุณก็มักจะเห็นตัวละครอย่างโดราเอมอนนะครับอยู่ทุกหนทุกแห่งทั่วโลกเลย เรื่องที่ 9 ความหมายของชื่อโดราเอมอนสำหรับโดราเอมอนนะครับมาจากโดราเนโกะนะครับซึ่งก็แปลว่าเด็กหลงทางนะครับแล้วก็คำว่าเอมอนเลยเนี่ยซึ่งเป็นคำเรียกทายนะครับของเด็กชายในสมัยก่อนนะครับคือถ้าจะชื่อแปลไทยง่อยๆเลยก็คือเด็กหลงทางนะครับเรียกได้ว่าชื่อพี่แกเนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับโซโลในวันพีซหรือเปล่าวะเนี่ยชอบหลงทางเหลือเกิน มาที่เรื่องที่ 10 โดราเอมอนยังไม่มีตอนจบนะครับจริง ๆ แล้วการ์ตูนโดราเอมอนนะครับเคยทำตอนจบไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็คือชื่อตอนว่าลาก่อนโดราเอมอนนะครับแต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็ค่อนข้างไม่พอใจนะครับไม่ชอบตอนจบอันนี้นะครับจึงทำให้นะครับอาจารย์นะครับก็เลยเขียนต่อไป แต่ปรากฏว่านะครับเกิดเหตุการณ์ช็อกเกิดขึ้นนะครับเมื่ออาจารย์ผู้วาดโดราเอมอนนะครับได้เสียชีวิตไปก่อนนะครับจึงทำให้ไม่มีตอนจบที่แท้จริงของการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนมาที่เรื่องที่ 11 นะครับโดราเอมอนนะครับออกทุกตอนนะครับของมังงะโดราเอมอนนะครับส่วนในอนิเมะนะครับก็ออกเกือบทุกตอนเหมือนกัน คือเอาจริงๆก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะว่าการ์ตูนมันก็ชื่อเรื่องโดราเอมอนนะครับแถมนะครับของวิเศษต่างๆนะครับมันเป็นกิมมิคของการ์ตูนเรื่องนี้ การที่จะได้ของวิเศษมาแต่ละอย่างนะครับแน่นอนแหละว่ามันก็ต้องได้มาจากตัวโดราเอมอนใช่ไหมครับจึงทำให้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะเห็นโดราเอมอนนะครับมาออกมาทุกตอนเลยสำหรับการ์ตูนที่ชื่อเรื่องว่าโดราเอมอน มาที่เรื่องที่ 12 ถ้าคุณจะหยุดโดราเอมอนคุณจะต้องทำอย่างไร โดยมีการเปิดเผยมาแหละครับว่าหากคุณต้องการจะปิดสวิตช์ของโดราเอมอนนะครับเพียงคุณดึงที่หางของโดราเอมอนนะครับคุณก็สามารถหยุดโดราเอมอนได้แล้ว ก็เรียกได้ว่านะครับมันง่ายเสียเหลือเกินนะครับกับการที่เรานะครับจะปิดสวิตช์เจ้าโดราเอมอนนะครับให้ดับลงไปแต่ว่าจะไปปิดมันทำไมมันน่ารักขนาดนี้ มาที่เรื่องที่ 13 โดราเอมอนเป็นคนที่ร้องเพลงได้ห่วยมากๆ หลายต่อหลายคนอาจจะนึกภาพว่าใจแอนเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงได้ห่วยที่สุดแล้วนะครับในการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนนะครับแต่จริงๆแล้วเจ้าโดราเอมอนนี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ร้องเพลงได้ห่วยแตกเช่นกัน มาที่เรื่องที่ 14 โดราเอมอนเป็นทูตอนิเมะคนแรกของประเทศญี่ปุ่น ถ้าพูดถึงญี่ปุ่นหลายต่อหลายคนก็ต้องนึกถึงการ์ตูนใช่ไหมครับแน่นอนแหละครับว่าการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับที่เรียกว่าอนิเมะนะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จึงทำให้นะครับในปี 2551 นะครับรัฐบาลญี่ปุ่นได้แต่งตั้งโดราเอมอนนะครับเป็นทูตอนิเมะคนแรกของประเทศ โดยมีการให้เหตุผลไว้แหละครับว่าเขาต้องการนะครับให้ทุกประเทศนะครับที่ไม่ใช่คนในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้ทราบแหละครับว่าการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับแล้วก็มีวัฒนธรรมเนี่ยที่สอดแทรกอยู่ไปในการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยมากน้อยเพียงใด มาที่เรื่องที่ 15 โดราเอมอนจนถึงปี 2019 นะครับเขามี The Movie ทั้งหมด 39 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่ 16 โดราเอมอน เดอะมูฟวี่นะครับจะมีการจัดฉายขึ้นทุกปีนะครับตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบันเลย แต่มีการยกเว้นไว้ปีหนึ่งนะครับในปี 2005 เท่านั้น โดยสาเหตุที่ปี 2005 นะครับไม่มี The Movie โดราเอมอนนะครับเนื่องจากว่าทางโดราเอมอนนะครับได้เปลี่ยนค่ายทางผู้ผลิตนะครับจึงทำให้นะครับจึงถูกยกเว้นไป 1 ปีเท่านั้น เรื่องที่ 17 กระดิ่งของโดราเอมอนสามารถเรียกแมวได้นะครับก็สามารถเรียกได้หลายตัวเลย แต่ว่านะครับกระดิ่งที่โดราเอมอนใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับมันเสียนั่นแหละฮะก็เรียกได้ว่าตัวพี่แกนะครับมีอะไรดีมั่งเนี่ยเรื่องที่ 18 ในเหล่าบรรดา The Movie โดราเอมอนทั้งหมดนะครับ Stand by Me โดราเอมอนปี 2014 นะครับสร้างรายได้ได้สูงที่สุดเลยนะครับโดยสร้างรายได้ได้ถึงนะครับ 8,380 ล้านเยนด้วยกัน เรื่องที่ 19 ในเหล่าบรรดา The Movie โดราเอมอนเช่นกันนะครับโดย The Movie ที่สร้างรายได้ได้ต่ำที่สุดเลยนะครับก็คือโดราเอมอนตอนตะลุยปราสาทใต้สมุทรนะครับที่เข้าฉายในปี 2526 นะครับโดยสร้างรายได้ไปเพียง 1,700 ล้านเยนเท่านั้นมาที่เรื่องที่ 20 สาเหตุที่โดราเอมอนนะครับมักจะหยิบของวิเศษผิดพลาดบ่อยๆเลยเนี่ยเป็นเพราะว่านะครับชิปของเขาเนี่ยได้หล่นหายไปชิ้นส่วนหนึ่งนะครับในระหว่างที่ผลิตเขานั่นเอง และมาที่เรื่องที่ 21 เรื่องสุดท้ายนะครับนอกจากโดรายากิที่โดราเอมอนเนี่ยชอบกินมากๆเลยโดราเอมอนนะครับเขาก็ชอบกินขนมโมจิด้วยเช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 21 เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับโดราเอมอนนะครับที่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับสำหรับเรื่องราวเหล่านี้ ซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าโดราเอมอนนะครับมันอยู่คู่ชาวโลกมาอย่างยาวนานแล้วนะครับทุกคนนะครับก็ต่างรักแล้วก็ชื่นชอบโดราเอมอนเป็นอย่างมาก จึงทำให้นะครับผมก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับก็ไปดูนะครับโดราเอมอน Movie นะครับที่เพิ่งเข้าฉายนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าโดราเอมอนนะครับมันก็เติบโตมากับทุกคนนะครับ movie เนี่ยมันจะมาแค่ปีละครั้งเท่านั้นก็อยากให้ทุกคนนะครับไปลองดูเหมือนที่ผมดูแหละครับแล้วก็คุณนะครับจะได้ความประทับใจเนี่ยกลับมาเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับสำหรับ movie อันนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับช่องนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวหลากหลายมากมายนะครับที่เกี่ยวกับการ์ตูนนะครับก็ขอทุกท่านนะครับถ้าใครชอบการ์ตูนเนี่ยก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยละกันนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเวลาแบบมีคลิปใหม่ๆมา หรือคุณไม่อยากจะพลาดอะไรสนุกๆแบบนี้นะครับก็กด Subscribe ไว้นะครับกดไว้ไม่เสียหลายสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆ ไปแล้วนะครับ